เรือลำนี้ออก
มาแล้
เรียกว่าหมายมั่นปั้นมือเสียเบิร์ดทีมงานบอกได้เลยว่าตอนแรกผู้พันเสน่ห์เสวกพันจะมากับป๋าหมักพอเหลือเหตุการณ์แบบนี้ที่เบิร์ดบอกพ่อไม่ต้องมาแล้วเรือเราพายยังไงยังไม่ชนะใครเลยร่องน้ำแดงอะไรไว้จะชนะได้ไม่ได้เจอร่องน้ำน้ำเงินเรือแม่โขเอกนาวาแม่โขเอกนาวาพายบดพายเบียดใส่เสื้อแดงจำได้เรือไอ้หนุ่มหมัดเมาขยี้แล้วแม่พะเยาหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว ไม่รู้ว่าหนีพ้นไม่พ้นหนีได้ไม่ได้เอาละเว้ยสู้กันไม่มีปัญหาสู้กันไม่มีปัญหาดูที่ว่าเที่ยวนี้แม่โขงเอกนาวาแม่โขงเอกนาวาจะมาดีหรือไม่เที่ยวแรกเอาชนะไปได้เที่ยวนี้ทำท่ามาดีผายน้ำออกมาก่อนเลยผายน้ำออกมาก่อนแล้วไล่ลำไล่แรงแสงน้ำมาสิงห์รณกฤตสิงห์รณกฤตไล่บิกมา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 ทันหรือไม่ทั
ไม่ลดละความพยายามไม่ลดละความพยายามสิงห์รณกฤตกัญชาขอเสื้อตีเขาไว้กัญชาขอเสื้อตีเขาเอาไว้แม่ของเอกนาวาแม่ของเอกนาวาจะดีออกไม่ออกจะดีพ้นไม่พ้นไหลเบียดขึ้นมาสิงห์รณกฤตไม่ยอมสิงห์รณกฤตไม่ยอมก่อนขึ้นมาก่อนเข้ามากระแสจะแซงได้หรือไม่สิงห์รณกฤตจะแซงรณกฤตจะแซงรณกฤต
น จะสั่ง
รณกฤต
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 จะสั่ง
รณกฤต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 
จะสั่ง จะสั่ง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  จะสั่งจะสั่ง
รณกฤตรณกฤตรณกฤต
จะสั่งเอ้ยพอเหนื่อยวะเหนื่อยวะเหนื่อยพอ
รณกฤตรณ
โจบอกโจลูกพ่อบอกเที่ยวนี้มีลุ้นแต่จะชนะหรือเปล่าไม่รู้ครับต้องติดตามครับท่านผู้ชมครับรอผลครับ
ผลการตัดสินครับ เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ เรือที่อยู่ร่องน้ำ น้ำเงินแม่โขงเอกนาวา แม่โขงเอกนาวาร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะแม่เมื่อสักครู่นี้